ยางรถแทรกเตอร์มือสองเข้าแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ ค่ะ รหัสสินค้า สองเก้าสี่ นะ สนใจสินค้าตัวนี้แจ้งรหัสตัวนี้มาหาน้ำตาลได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการยางรถแทรกเตอร์ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ นะคะ น้ำตาลมีเข้ามาเพิ่มแล้วอีกหนึ่งคู่นะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Bridgestone นะคะใส่รถแทรกเตอร์ สามสิบสี่ แรงม้าถึง สี่สิบ แรงม้านะคะ เป็นยางหลังนะ สามสิบสี่ แรงม้าใส่ได้ สามสิบหก สามสิบเก้า สี่สิบ ใส่ได้ จริงๆ สามสิบสอง แรงม้าก็ใส่ได้นะคะ สามสิบสอง แรงม้าก็ใส่ได้เนาะ ปกติเขาจะใช้ สิบเอ็ดจุดสองขีดยี่สิบสี่ เนาะ สำหรับตัวนี้ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ ไม่ต่างกันมากเนาะ ก็ใส่ได้นะคะ จริงๆก็ตั้งแต่ สามสิบสอง ถึง สี่สิบ แรงม้าเลย ตัวนี้ไม่ป่าไม่รั่วค่ะ ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ อ่า แต่ว่าดอกยางจะไม่ได้สูงเนาะ ดอกยางก็จะตามคลิปเลยนะคะ พี่ท่านใดที่ไม่ซีเรียสเนาะ รับน้องไปใช้งานน้ำตาลปล่อยไปเลยราคาเบาๆ คู่ละ สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะ สี่พันเก้าร้อย บาทส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ เป็นราคานี้ราคาเดิมเลย สี่พันเก้าร้อย บาทเนาะ แล้วเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลย มารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ น้ำตาลก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้เนาะ มารับเองหน้าร้านกันได้นะคะ ตัวนี้ถ้าจะให้ส่งก็ สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่ง ยี่ห้อ Bridgestone นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้ไม่ใช่ยางรอยดอก ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาเลยสำหรับตัวนี้รหัส สองเก้าสี่ ค่ะ